พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียในโอกาสวันปฏิวัติของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระท่านนายอับดุลมยีดตะบูนประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียกรุงแอลเจียในโอกาสวันปฏิวัติของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวแอลจีเรียมีความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองข้าพเจ้าและประชาชนชาวไทยรู้สึกชื่นชมยินดียิ่งในความมุ่งมั่นตั้งใจของท่านที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียกับประเทศไทยข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความเข้าใจอันดีและการสนับสนุนซึ่งกันและกันเราจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเพื่อขยายขอบเขตความร่วมมือในด้านการค้าการลงทุนรวมถึงด้านพลังงานและการท่องเที่ยวให้กว้างขวางยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยกรรมการสภามหาวิทยาลัยรามคำแหงรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงนำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยรามคำแหงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายลลิตถนอมสิงห์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำพันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายสมชายพิสิทธิ์กุลสุนทรประธานกรรมการมูลนิธิเพื่อกองทุนโครงการเกษตรอาหารกลางวันในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนายแพทย์ชุมพลสุวรรณประธานมูลนิธิเพื่อสนับสนุนโรงพยาบาลเขาคิชฌกูฏและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันแรลลี่การกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายพลบำรุงพร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดโครงการเรดฮีโร่เพื่อกองทุนวิจัยโลหิตวิทยาสมทบกองทุนวิจัยโลหิตวิทยาพลเอกแสวงท่านผู้หญิงนวลผ่องเสนานรงค์เพื่อการพัฒนางานวิจัยและพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มหาสภากาชาดไทยนายพิชิตวิวัฒน์รุจิราพงศ์ประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสร้างสรรค์บริษัทเน็ตเบย์จำกัดพร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย นางสาวสิรินธร ซอโสธิกุลรองประธานกรรมการมูลนิธิธารน้ำใจนำคณะกรรมการมูลนิธิและผู้บริหารสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ดีเด่นและดีจากการคัดเลือกของมูลนิธิประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโครงการเชิดชูเกียรติสถานศึกษาที่สร้างคนดีให้สังคมด้วยการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินโครงการโอกาสนี้ผู้แทนสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายซุนซาเรือนเอกอัครราชทูตแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่โอกาสนี้นางลีเลียเคนาภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลในฐานะรองประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะบุคคลผู้บริจาคเงินและผู้สนับสนุนกิจการของมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ สองทับสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อพิจารณาตัดสินบุคคลที่สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งพิจารณาตัดสินผู้สมควรได้รับทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิจารณาการจัดประชุมวิชาการนานาชาติประจำปีรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้เป็นปีที่ สามสิบสาม ของการพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลมีผู้เสนอชื่อเข้ารับพระราชทานรางวัล เจ็ดสิบสาม รายจาก ยี่สิบเก้า ประเทศในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชาธิวาสวิหารวัดมกุฏกษัตริยารามและวัดโสมนัสวิหาร เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปทรงประกอบพิธีสมโภชพระสัมพุทธพนีจำลองและเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชาธิวาสวิหาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับการบูรณะพระสัมพุทธพนีจำลองและส่วนประกอบพระสัมพุทธพนีจำลองได้แก่ผ้าทรงสะพักปักดาราปฐมจุลจอมเกล้าและอักษรพระประมาภิไธยจจจพร้อมนพปฎลเศวตฉัตรที่กางกั้นเหนือพระสัมพุทธพนีจำลองไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและในโอกาสครบ สองร้อย ปีที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงผนวดและประทับจำพรรษาณวัดราชาธิวาสวิหาร โดยได้พระราชทานพระราชทรัพย์ในการบูรณะมีวัดราชาธิวาสและกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมเป็นหน่วยงานหลักนับเป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ตามโบราณราชประเพณีและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการสมโภชในโอกาสพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินสำหรับพระสัมพุทธพนีเป็นพระพุทธรูปที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงสถาปนาขึ้นเมื่อครั้งทรงพระผนวดกอบด้วยพุทธศิลป์พระราชนิยมอันมีนัยยะเชื่อมโยงกับแนวความคิดแบบธรรมยุติกนิกายที่ทรงสถาปนาและวางรากฐานณพระอารามแห่งนี้ ต่อมาได้อัญเชิญพระสัมพุทธพนีไปประดิษฐานยังวัดบวรนิเวศวิหารและวัดพระศรีรัตนศาสดารามตามลำดับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์พระอารามและสถาปนาพระพุทธปฏิมาประธานพระอุโบสถที่ทรงจำลองแบบมาจากพระสัมพุทธพนีของสมเด็จพระบรมชนกนาถเป็นพระสัมพุทธพนีจำลอง โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสัมพุทธพนีจำลองพระประธานพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชสรีรางคารสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงกราบทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาเจ้าหน้าที่กรมการศาสนากราบทูลรายงานจำนวนพระสงฆ์ ทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรทรงว่านโมตัสสะจบสามหนแล้วทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนผ่านแว่นฟ้าทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง แล้วเสด็จเข้าหลังพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสัมพุทธวัฒโนภาสทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชสรีรางคารสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าทรงกราบเสด็จออกจากหลังพระอุโบสถพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรม เมื่อพระสงฆ์ผู้ครองกฐินออกไปครองผ้าพระกฐินเสร็จกลับมานั่งยังอาสน์สงฆ์ทรงประเคนเครื่องบริขารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาเฝ้ารับพระราชทานของที่ระลึก เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดมกุฏกษัตริยารามซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารสร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชภายหลังจากขุดคลองผดุงกรุงเกษมเป็นคูพระนครชั้นนอกและให้มีวัดเรียงรายอยู่ตามชายคลองเหมือนกรุงศรีอยุธยาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดขึ้นเคียงคู่กับวัดโสมนัสวรวิหาร โดยให้สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคเป็นแม่กองก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ช่วงแรกเรียกว่าวัดนามบัญญัติเมื่อสิ้นรัชกาลจึงเรียกนามพระราชทานว่าวัดมกุฏกษัตริยารามอันเป็นนามตามพระปรมาภิไธย วัดมกุฏกษัตริยารามมีลักษณะพิเศษเฉพาะคือเป็นวัดในกรุงรัตนโกสินทร์ที่มีเสมาสองชั้นชั้นแรกเรียกว่ามหาสีมาอยู่ในซุ้มที่มุมกำแพงรอบวัดและมีเสมารอบพระอุโบสถอีกชั้นเรียกว่าขันธสีมาซึ่งพระสงฆ์สามารถประชุมทำสังฆกรรมได้ทั้งพระอุโบสถและพระวิหารสำหรับพระวิหารพระอุโบสถรวมถึงหน้าบันและด้านบนของซุ้มประตูหน้าต่างมีลายพระมหามงกุฎอันเป็นตราประจำรัชกาลที่สี่ ส่วนผนังด้านในพระอุโบสถมีภาพจิตรกรรมแตกต่างจากวัดอื่นเช่นเรื่องพระสาวกในบาลีและอรรถกถาพระอัครสาวกสิบเอ็ดพระองค์อัครสาวิกาแปดองค์ภาพการบำเพ็ญกรรมฐานสิ่งที่พึงปฏิบัติเนื่องด้วยธรรมวินัยธุดงควัตรบนบานหน้าต่างและบานประตูด้านในเขียนพระสูตรที่เป็นคาถาด้วยตัวอักษรบรรจงปัจจุบันมีพระเทพวชิระเมธาจารย์เป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์ห้าสิบเก้ารูปและสามเณรสามสิบสี่รูป หลังจากทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินแล้วสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงพระดำเนินไปยังที่ประดิษฐานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช เวลา สิบหกนาฬิกาเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณพระวิหารวัดโสมนัสวิหารซึ่งเป็นพระอารามหลวงแห่งหนึ่งในสิบแปดพระอารามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินด้วยพระองค์เองหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ราชสกุลองคมนตรีหรือผู้ที่มีพระราชดำริเห็นสมควรทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินหรือเชิญผ้าพระกฐินไปถวายเรียกว่ากฐินหลวง วัดโสมนัสวิหารสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเพื่อเฉลิมพระเกียรติและอุทิศพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีพระบรมราชเทวีพระราชทานนามว่าวัดโสมนัสวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารมีสิ่งสำคัญในพระอารามเช่นพระอุโบสถประดิษฐานพระสัมพุทธสิริเป็นพระประธานพระอุโบสถพระวิหารประดิษฐานพระสัมพุทธโสมนัสวัฒนาวดีนาถบพิตรเป็นพระประธานพระวิหารพระเจดีย์ใหญ่หรือพระมหาเจดีย์อยู่กลางลานด้านหลังพระวิหารเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระเจดีย์มอญทรงลอมฟางมีลักษณะคล้ายสถูปปรินิพพานประเทศอินเดีย ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินทำนุบำรุงพระอารามซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถปัจจุบันมีสมเด็จพระมหามุนีวงศ์เป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรจำนวนห้าสิบเจ็ดรูป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภาวนาวัชระปัญญาณวัดอาวุธวิกสิตาราม เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภาวนาวัชรปัญญาณวัดอาวุธวิกสิตารามซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระมหาชนกชวนะปัญโยวัดอาวุธวิกสิตารามเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระภาวนาวัชรปัญญาทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระภาวนาวัชรปัญญาเป็นภิกษุผู้ประกอบสมณคุณลึกซึ้งทั้งทางพระปริยัติธรรมและกรรมฐานปฏิบัติอีกทั้งเป็นผู้สนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถวายงานในพระองค์ด้านการเผยแผ่พระสัทธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงเรื่องการดับทุกข์ให้แก่พุทธศาสนิกชนตามแนวทางที่ถูกต้องโดยยึดหลักพระรัตนตรัยอันเป็นสิ่งสักการะสูงสุดสำหรับชาวพุทธเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจตามแบบวิธีที่มีมาในพระไตรปิฎกถึงการรู้จักทุกข์สาเหตุของทุกข์ความดับทุกข์และวิธีการดับทุกข์สามารถพิสูจน์เห็นทราบข้อเท็จจริงด้วยเหตุและผลตามความเป็นจริงสมควรเป็นปูชนียบุคคลต้นแบบตลอดจนเป็นกำลังส่งเสริมแก่พระพุทธศาสนา
ประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีประชาชนและคณะบุคคลนำแจกันดอกไม้มาถวายที่หน้าพระรูปและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สภาสหพันธ์รักษาสันติภาพและโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และอาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที